เห็นความไม่รู้บ้างหรือไม่
ใครล่ะคะที่มีตะปูตรึงใจ
ก็เป็นผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ครับ ครับ
ชัดเจนที่สุดก็คือยังมีความเป็นเราแน่นอนที่สุดค่ะหนีไม่พ้นเลยไม่ว่าจะพูดถึงอะไรแต่ไม่เห็น ไม่เห็นว่าเป็นความไม่รู้ว่าเป็นธรรมะค่ะได้ฟังก็ได้ฟังไปพูดได้พระสูตรต่างๆแต่ว่าเป็นเราทั้งหมดหรือเปล่า ด้วยเหตุนี้ปัญญาก็คือว่าสามารถที่จะเห็นอกุศลค่ะ มีหรือเปล่าขณะที่กำลังไม่รู้นั่นแหละใช่อกุศลหรือเปล่า ไม่ต้องไปหาอกุศลที่อื่นเลยเพราะฉะนั้นอกุศลคือความไม่รู้จะมากมายสักแค่ไหน ไม่ว่าโลภะเกิดก็มีความไม่รู้อยู่ด้วยไม่ว่าโทสะเกิดก็มีความไม่รู้อยู่ด้วยเมื่อมีความเคลือบแคลงสงสัยก็มีความไม่รู้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นพื้นฐานก็คือความไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อมีความไม่รู้นะคะแล้วเห็นความไม่รู้ ขณะนั้นเป็นประโยชน์ที่จะรู้ว่าขณะนั้นเป็นธรรมะมิฉะนั้นก็ต้องเป็นเราไม่รู้หรือว่าเรารู้หรือว่าเราเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฟังธรรมะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะให้ทราบประโยชน์ที่แท้จริงว่าในขณะที่ฟังเนี่ยเพื่อเห็นความเป็นธรรมะโดยขั้นฟังขั้นไตร่ตรองขั้นเข้าใจ เพื่ออะไรคะเพื่อไม่ว่าอยู่ณที่ใดก็ตามไม่มีพระสูตรอยู่ตรงนั้นไม่มีเสียงที่เคยได้ฟังหรือได้ฟังมาแล้วอยู่ตรงนั้นแต่จากการที่คุ้นเคยนะคะกับการที่ได้ฟังบ่อยๆจนกระทั่งเป็นปัจจัยที่ทำให้สามารถเข้าใจลักษณะของธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดโดยไม่ได้คาดหวังคาดคะเนก็ไม่ได้นะคะขณะนั้นสามารถที่จะเริ่มเข้าใจในลักษณะที่เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะแต่ละคำนะคะก็เป็นสิ่งที่ละเอียดมากนะคะและก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะหมดความสงสัยหรือว่าเราจะไม่มีโลภะไม่มีโทสะแต่ก็มีความเข้าใจขึ้นในลักษณะของสภาพธรรมะโดยไม่ใช่เข้าใจเพียงเรื่องที่กำลังอ่านแต่ว่าจากการเข้าใจว่าทั้งหมดเป็นธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเป็นปัจจัยที่จะทำให้ชีวิตปกติประจำวันที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยได้สะสมความเห็นถูกมาพอที่จะคิดได้หรือว่าขณะนั้นกำลังรู้ลักษณะที่เป็นธรรมะก็ได้ตามควรแก่เหตุนั่นคือประโยชน์สูงสุดนะคะจากการที่รู้ว่าเป็นธรรมะ
รู้ดังราวดวงดาวกระจ่างไม่ลอยเคว้งคว้างสู่ทางพระธรรมรัก ษา แม้นมีความหวังฝังในวิญญา ยิ่งควรศึกษาเพื่อละในความไม่รู้